เรามาส่งจดหมายรักกันดีกว่าค่ะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ดูเองแล้วกันว่าน่ารักตะมุตะมิขนาดไหน ทำก็ง่ายค่ะ รสชาตินี่บอกเลยว่าอร่อย แล้วก็เป็น cookie แบบกรอบนะคะ นี่ทำบอกรักกันเถอะ เอาแค่จดหมายเนี่ยแหละค่ะไปให้ ตัวนี้จะมีเนยจืดนะคะ บอกส่วนผสมก่อน มีเนยจืดค่ะ มีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เราสามารถเติมน้ำเปล่านะคะ ได้นิดนึง หรือว่าจะเป็น น้ำผลไม้ก็ได้ เริ่มเลยนะ เริ่มจากเนยนะคะ อุณหภูมิห้อง น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เราจะ คนทุกอย่างให้เนื้อเนียนเลยนะคะ ตัวนี้มีนาเอาสูตรมาจาก อินเทอร์เน็ตนะ บอกเลยว่าเป็นคนจีนด้วย น่ารักดีเลยเอามาแชร์ให้ดูนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดชั่งเป็นกรัมไว้ให้แล้วนะ งวดนี้จะไม่เป็นถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าตัว cookie อะไรพวกนี้ควรจะเป็นกรัม เพราะว่ามันทำยากกว่าไอตัวขนมปังทั้งหลายนะ ใครไม่มีเครื่องชั่งนะคะ ไปซื้อมานะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรมีนาเนี่ยมันสายกะอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องขนมปังอะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่อง cookie หรือเรื่องเค้กเนี่ย บางครั้งมันจะต้องชั่งจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วส่วนผสมอาจจะไม่เป๊ะ ไม่เนียนไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ออกมาไม่ดี ส่วนผสมทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำตาลเนี่ยต้องใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใช้น้ำตาลที่มันเป็นเม็ดๆไม่ได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะทำ cookie ออกมาแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบกึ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 บอ่ะ มันจะแบบกัดโดนน้ำตาลนะคะ มันจะไม่เนียนนะจ๊ะ ใช้เครื่องปั่นได้ไหมใช้ได้ค่ะ แบบนี้นะ เราจะปั้นก่อนนะคะ เป็นยาวๆ เพราะว่ามันจะได้เหมือนรูปทรงไง รูปทรงจดหมาย ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แช่ตู้เย็นค่ะ ให้เขาแข็งตัวนะคะ ช่องธรรมดานี่แหละค่ะ ช่องธรรมดาเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าช่องฟรีซอาจจะแค่ครึ่งชั่วโมง เราออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดค่ะ มีนาตัดหนาประมาณ 5 มิลน่ะ เนี่ยแบบเนี้ย 5 มิลนะคะ แล้วแต่เราจะตัดหนาขนาดไหนแต่ประมาณนี้ก็พอ อุ่นเตาอบนะคะ ไฟ 160 องศานะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลมนะคะ เอาด้ามมีดนะคะ กดเป็นรูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็เอาที่ปาดแป้งเนี่ยค่ะ ทำเป็นเฉียงๆแบบนี้ ใส่แยมค่ะ มีนาใช้แยมสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวเราอบที่ไฟ 160 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ไข่เตาเล็กนะ อบประมาณ 150 อบออกมา 18 นาทีนะคะ ใครอยากได้เป็น cookie กรอบนะ พักให้เขาคลายเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอบไฟอ่อนๆนะคะ ไล่ลมอีกทีเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่แยมนะคะ รอให้เขาเย็นเรียบร้อยก่อน แล้วก็ใส่แยมย้ำไปอีกทีหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แยมสีมันซีดแล้วใช่ไหมมีนาก็จะเติมแยมลงไปค่ะ แต่ว่าแยมมีนาเนี่ยสีแยมตุรกีมันไม่มีสีไง เพราะฉะนั้นมีนาจะผสมสีแดงลงไปด้วย เห็นเล็บปะ เล็บเป็นสีแดง คือแยมเนี่ยผสมสีแดง แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ ถ้าอยากให้มันแดงอะนะ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้มันแดงก็ไม่ต้องค่ะ เขาก็จะมีแบบว่าเป็นพวกแยมสำเร็จรูปอะค่ะ ที่เอาไว้บีบใส่ cookie อะมันจะมีอย่างนั้นอะมันก็จะเป็นสีของเขา เดี๋ยวทำทั้งสองแบบเลยละกัน เป็นแบบนี้ จดหมายเสียงรัก บอกเลยว่ากรอบมาก แดงเลยเล็บ ใส่สีแดงไว้ เนี่ยค่ะกรอบ มันเป็น cookie กรอบ น่ารัก น่ารัก ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าจะหาขนมง่ายๆมาให้อีกนะคะ เดี๋ยวขอไปเติมสีแดงก่อน เพราะว่า จะเอาไปให้ลูกกับสามีจ้า หอมเนย